สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆนี่ชาว YouTube เราเหมือนเดิมอีกนะจ๊ะวันนี้ ป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่ วันนี้จะมีบอนซี่เป็นชุด เป็นชุดให้พี่ป้านาอาเนาะชุดช่วงหวยออก <laughs> วันหวยออกราคาประหยัดประหยัด พี่ป้านาอาจะได้มีตังค์ไปเล่นหวยมั้งซื้อบอนซี่มั้งก็แล้วแต่ <laughs> เอาละจ้ะมาเริ่มจากชุดที่หนึ่งเลย ชุดที่หนึ่งเดี๋ยวก่อน ก็ว่าจะไม่ลืมแล้วนะ ห้ากระมังไว้แล้วนะ เดินไปเดินมาลืมกระมัง มาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่ง แวบแวบ ชุดที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งมีนามว่า อะไรนอ อะไรอะเท้าลำไพนี่เดี๋ยวป้าอ้อยเขียนชื่อให้ก่อนยังไม่มีใครรู้จัก อันนี้เท้าลำไพนะจ๊ะ เท้าลำไพ นี่ ชุดที่หนึ่งนะจ๊ะมีเท้าลำไพหนึ่งต้น เดี๋ยวเอาไว้บนนี้ พี่ป้านะอาจจะได้เห็น เท้าลำไพหนึ่งต้น เห็นปะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ได้มาในนามพญาจักกีนะจ๊ะนี่แบบเนี้ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะผิดถูกไม่รู้นะ ได้มาในนามนี้ซื้อเข้ามาจ้ะ พญาจักกี เดี๋ยวขอเขียนก่อน เห็นปะ เห็นเนาะ พญาจักกี มันมีมาต้องต้น พญาจักรีผิดถูกไม่ว่ากันเด้อ ได้นำได้ค่ายนำนั้นแหละเนี่ยเห็นปะจ๊ะ แล้วก็ต้นที่สามก็คือรัตนสิ้นนี่รัตนสิ้นป้ายน้อย แต่ตอนแรกมันก็ป้ายสวยนะแล้วก็มีลูกป้ายแล้วนะอันนี้ลูก ซ้ำกระถางนี้นะจ๊ะมี เท้าลำไพมีพญาจักกีจะเป็นบอนป้ายนะจ๊ะชุดนี้แล้วก็รัตนสิ้น อันนี้ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนี่ป้าอ้อยข้อที่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งป้าอ้อยข้อที่340 บาทจะรวมส่ง ราคาจะไม่เท่ากันนะจ๊ะพี่ป้านาอาดูราคาชุดเนาะ อันนี้ชุดที่หนึ่งนะจ๊ะ340 บาท มีเท้าลำไพรัตนสิ้นและพญาจักรีชุดที่หนึ่ง ต่อไปชุดที่สอง ชุดที่สอง ชุดที่สองก็จะเป็นบอนใบยาวๆ ใบแหลมๆ เป็นบอนใบยาว มีไอ้นี่ นิลนนท์ นี่ นิลนนท์หนึ่งต้น นิลนนท์ แล้วก็ท้าวมโหธร นี่ ท้าวมโหธรนะจ๊ะ นี่หนึ่งต้น อันนี้เป็นไม้มีหัวแล้วทั้งนั้นนะจ๊ะ แต่ว่าเขาเป็นบอนใบยาวไง อันนี้ไม่ เอ๊ะ ไม่ อันนี้เป็นรณพักษ์มั้ง น่าจะเป็นรณพักษ์ ถ้าไม่ใช่รณพักษ์ก็อะไรวะ สีน้ำตาล รณพักษ์แหละเนี่ย นี่รณพักษ์ สามกระถางจ้ะ ชุดที่สอง เดี๋ยวป้าอ้อยเขียนชื่อรณพักษ์ก่อน เดี๋ยวพี่ป้าน้าอาไม่นี่ รณพักษ์ อันนี้ชุดที่สองนะจ๊ะ ชุดที่สอง ชุดที่สอง ชุดที่สองนี้ป้าอ้อยขอที่ 300 330 จะรวมส่งนะ 330 นี่ชุดที่สอง อุ้ย ไปรษณีย์มาเอางาน เอาของอะ เดี๋ยวป้าอ้อยเอาเปิดอันนี้ก็แป๊บนึงก่อน อ๋อ รถ <laughs> ไม่ได้มอง ถ้ามองไปขยับไปแล้ว ขอโทษที แม่ เรียกทวงตังค์ทอนให้หน่อยได้ไหม เราจะขายของ แหม มันนี่ก็เสนอนะเลยรถมา ล้างเสร็จบ่ายแหละ ทำเรื่อยๆ ขอบคุณครับ เช้าๆ ทำเช้าทำนู่นนี่ ถ้าวันไหนแบบไม่ค่อยมีอะไรทำก็จะรีบเช้า ตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย บอกตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่ 4 โมง ใช่ปะ 4 โมง 4 โมง 5 โมง เขาให้มาแล้ว โอ้ย มาต่อกันนะจ๊ะ พอดีไปรษณีย์เข้ามาเอาของไง นี่แหละป้าอ้อยถึงได้บอกว่าป้าอ้อยต้องรีบนะ วันหนึ่งแบบบางทีก็ได้สี่ลังได้ห้าลัง มันก็ต้องแล้วแต่ว่าพี่ป้าน้าอาสั่งมันเยอะแค่ไหน <laughs> ถ้าลังนึงมันมีสามกระถางก็ช้าหน่อย ถ้าลังละกระถางสองกระถางก็ไหวไง แต่ละนี้มันมีแต่สามกับสี่ทั้งนั้นเลยแต่ละลัง ป้าอ้อยก็ช้าก็คนเดียวจ้ะ ต่อไปชุดที่เท่าไหร่ ชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สาม ชุดที่สามก็จะมีนี่มาอีกแล้ว อะไรเนาะ อะไรอะ ชินบัญชร แล้วป้ายชื่อมันไปไหนวะ ป้าอ้อยก็เขียนไว้เนาะ ป้ายชื่อเนี่ย ยายเขาใส่ดินให้ป้าอ้อยแล้วมั้ง เขาเอาไปด้วย อันนี้ชินบัญชร เพราะว่าบอนสีป้าอ้อยนะ ชินบัญชรจะมีป้ายชื่อทุกอัน ป้าอ้อยจะเสียบไว้ให้พี่ป้าน้าอาทุกอัน อันนี้ยุตตพุทธประวัตินะจ๊ะ ชินบัญชร องคุลีมาน นี่องคุลีมาน แล้วก็พระโมคคัลลา นี่ ชุดนี้เป็นชุดพุทธประวัติ เป็นบอนมีหัวทั้งหมดเลย ชุดนี้ ชุดนี้ป้าอ้อยขอที่ 370 บาทรวมส่ง ชุดที่สาม 370 รวมส่ง แล้วมันได้ครบชุดนะจ๊ะ อันนี้นี่ใครที่จะสะสมชุดนี้ก็สามารถแบบว่าชุดนี้ได้เลย ชุดที่สามจ้ะ นี่ มีพระโมคคัลลา ชินบัญชร แล้วก็องคุลิมาน องคุลิมานก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่ไซส์เล็ก ทุกอย่างไซส์ใหญ่หมด พระโมคคัลลานี่ก็บอนยุบเพิ่งโผล่นะจ๊ะ ชินบัญชรนี่ก็ลูกโผล่มาแล้ว ยุบเพิ่งโผล่เหมือนกัน ชุดที่สามจ้ะ ต่อไปชุดที่สี่ ต่อไปชุดที่สี่นะจ๊ะ ชุดที่สี่จะเป็นบอนที่แบบว่ายังพอมีราคาอยู่ ก็ยังจะมาเป็นบอนสวย บอนเน้นกระดูกทั้งหมดเลยนะจ๊ะ มากระถางที่หนึ่ง กระถางที่หนึ่งก็คือสีฤกษ์งาม แล้วเป็นบอนที่ยังสวยอยู่ คนตามหาราคายังดีอยู่นะจ๊ะ สีฤกษ์งาม กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง นราทัศน์จ๊ะ นี่ชื่อไม่มี เดี๋ยวใส่ให้ก่อน กระถางที่สอง นราทัศน์ นราทัศน์ บางก็ว่าดอนเจดีย์ บางก็ว่านราทัศน์ ป้าอ้อยได้มาในนามนราทัศน์ แม่ค้าเถียงกันเองนะ ตอนป้าอ้อยไปซื้อนี่ นราทัศน์ นราทัศน์นี่ป้าอ้อยเลี้ยงมานานแล้วนะ ยุบแล้วก็โผล่ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ชื่อ ชื่ออ๋อซับพนมไงบอนไอ้นี่ไงเนี่ยซับพนม เห็นปะจ๊ะจะเป็นบอนกระดูกมีทั้งใบยาวแล้วก็เขาเรียกใบอะไรใบไทยเนาะนี่ชุดนี้คือชุดที่สี่นะจ๊ะชุดที่สี่ ชุดที่สี่นี้ป้าอ้อยข้อที่ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ป้าอ้อยข้อที่380 บาทจ้ะ380 บาทรวมส่งเนาะเพราะว่ามันเป็นชุดที่ราคามันแพงอยู่นะจ๊ะเนี่ยป้าอ้อย จะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะจ๊ะแต่ละต้นเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นบอนไอ้นี้เนาะใจก็อยากขาย400แหละเห็นว่าห้วยออกสงสาร แต่ไม่มีจ่ายค่าห้วย <laughs> ชุดที่สี่ ต่อไปชุดที่ห้า ข้อผ้าคีริ้วหน่อย ต่อไปชุดที่ห้า กระมังไว้ตรงนี้ ชุดที่ห้าอุ๊ย ชุดที่ห้าก็จะเป็นชุดสัตว์ ชุดสัตว์อะไร ไก่จะ ไก่เอาอีกแหละไก่อะไรเนาะ ลืมชื่ออีกแล้วเมื่อวานเนี่ย
ไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวายเนี่ยลืมแต่อีไก่ตัวนี้เราเป็นโรคอะไรไม่รู้ ไก่ฮาวายมีลูกแล้วนะ ไก่ฮาวาย นี่ ไก่ฮาวาย ชุดนี้มีไก่นะนี่ไก่ฮาวายมาแล้วนึ่งมีลูกนะจ๊ะมีลูกสองต้นนะนี่ลูกก็อยู่ห่างจากโคนแม่ด้วยไม่รู้ว่าหัวใหญ่แค่ไหน ต้นที่สอง อันนี้มีสองต้นนะจ๊ะอันนี้มาเชี่ยวเห็นไหมมีไก่มีม้า ต่อไปต้นที่สามอันนี้คือนกหัสดายุนี่นกหัสดายุมีสองต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง นี่เท่ากับว่าชุดเนี้ยได้ไป1 2 3 4 5 6 6ต้นเลย ทางชุดนี้ เมื่อกี้ชุดที่เท่าไหร่อ่ะ สี่อันนี้ชุดที่ห้า ชุดที่ห้านี่ป้าอ้อยข้อที่380เหมือนกันจ้ะชุดที่ห้า ชุดที่ห้า380นี่รวมส่งนะจ๊ะทุกอย่างรวมส่งเนาะชุดที่ห้า นี่มีไก่มีม้าแล้วก็มีนกนี่ใครไม่มีเอาไปสะสม ต่อไปชุดที่หก ชุดที่หกนี้จะเป็นชุดเกี่ยวกับ ตอนแรกก็จะเดือนนั่นแหละเดือนไม่มีห้าไม่เจอ จะเป็นในนี้จะเป็นตับลาซี่ อันนี้ลาซี่พฤกษกนี่ลาซี่พฤกษก อ่ะมีป้ายไปะเนี่ยมีสิ เออ นี่ราศีพฤษภ นี่ราศีพฤษภใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะพอยุบแล้วพึ่งโพ ราศีซิ่ง นี่ท้องบวมเลยกำลังออกมานะจ๊ะ นี่ก็ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะราศีซิ่ง ราศีท้องซ่องราศีราศีมีนค่ายไปแล้ว เอาวันเศร้าไปแทน นี่วันเศร้า วันเศร้าก็เป็นบอลในนี้ห้ายากอยู่นะจ๊ะ นี่ ชุดนี้ชุดที่หกชุดที่หกป้าอ้อยข้อที่350 บาท ชุดที่หก ชุดที่หกเท่ากับ350 บาทจำราคาไว้นะจ๊ะ แต่ป้าอ้อยก็มีป้ายจำชุดอย่างเดียว อันนี้คาดเดือนมันไม่มีเดือนไงจ๊ะ มีวันมีราศีแต่เดือนไม่มีราศีซิ่งราศีพฤษภแล้วก็วันเศร้าจะชุดนี้ ชุดที่หก350ต่อไปชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดนี้จะเป็นแบบชื่อดี ใครซื้อไปแล้วร่ำรวยรับรอง ชื่อดีไง นี่ต้นที่หนึ่งบันดาลทรัพย์ กระถางที่หนึ่งนี่บันดาลทรัพย์ กระถางที่สองคือทรัพย์พูนพ้นนี่ทรัพย์พูนพ้นหรือทรัพย์เพิ่มพูน ทรัพย์พูนพ้น เออใช่ทรัพย์พูนพ้น ทรัพย์ดังนั้น แล้วก็ต้นสุดท้ายนี่มณีล้อมเพชรนี่ อันนี้แม่เลยนี่ใส่กระถางแป้ได้เลย แล้วด่างสวยแบบนี้เลย ชุดนี้ ชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดป้าอ้อยข้อที่390 บาทจ้ะชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดเท่ากับ390อันนี้ชุดคนรวยจ้ะ ใครอยากรวยต้องซื้อชุดนี้ มีมณีล้อมเพชร มีบันดาลทรัพย์ แล้วก็มีทรัพย์พูนพ้นเอาไม่รวยตรงไหน ใครอยากถูกหวยต้องเอาชุดนี้390 บาท ชุดที่เจ็ดนะจำไว้ด้วยนะ ต่อไปชุดที่แปด ต่อไปชุดที่แปดชุดที่แปดนี่จะเป็นชุดความสวย ใครอยากได้บอลสวยอยู่ในความอดทนต้องมีความอดทนที่จะให้ความสวย กระถางที่หนึ่งดูราก <laughs> อันนี้คือเทวกรรมลังลักบอกเลยพอแก้เราจะกลายเป็นสีชมพูแบบนี้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะนี่ใส่แม่พันธุ์นะยุบแล้วโพ่แล้ว ทำไมถึงชุดอดทน ก็บอลพวกนี้มันเป็นบอลกัดซี่นี่ แล้วก็อะไรว่าเพชรพันล้าน นี่เพชรพันล้าน แล้วก็นี่คุณซี่โคชคง นี่แม่ต้องอดทนนะจ๊ะก็จะได้ยนความสวยเข้านะชุดพวกเนี้ยไม่ได้เลย แต่จะบอกว่าเป็นใส่แม่พันธุ์ทั้งหมดนะจ๊ะ อันนี้ชุดที่แปด ชุดที่แปดข้อที่350 บาทจ้ะ ชุดที่ 8 เท่ากับ 350 บาท นี่ มีคนบอกชอบให้ป้าอ้อยจัดชุด <laughs> ชอบสิ ก็มันถูก นึกถึงค้าลังมั้งเนอะ แต่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก วันหวยออกไง อันนี้คชคงนี่เขียนให้ก่อน ป้ายชื่อไม่มี นี่คชคง นี่นะจ๊ะ มีเทวกรรมลังรัก นี่เห็นป่ะ มีคุณซี่คชคง แล้วก็เพชรพันล้านนี่ ใครจะเอาชุดอดทนสวยๆ เอาไป ชุดที่ 8 ชุดที่ 8 ต่อไปชุดที่ 9 ชุดที่ 9 ชุดที่ 9 นี่จะเป็นบอนใบยาว บอนใบหอก ใบยาว ใบแหลมเปี๊ยบ ก็จะมีต้นที่ 1 คือยักษ์การุณราช นี่ ยักษ์การุณราชสวยๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ต้นที่ 2 คืออุษามณี นี่ อุษามณี เห็นป่ะจ๊ะ สวยๆ แบบนี้เลย และต้นที่ 3 ก็คือสุพรรณหงส์ นี่ สุพรรณหงส์แบบนี้เลยนะจ๊ะ ชุดนี้ป้าอ้อยขอที่ ชุดที่ 9 ป้าอ้อยขอที่ 390 บาท ชุดที่ 9 390 บาทจ้ะ โอ้ ชุดนี้ก็ชุดสวย บอกได้เลย ชุดบอนสวย นี่มียักษ์การุณราช อุษามณี แล้วก็สุพรรณหงส์ นี่ใครยังไม่มี เอาไปสะสม แบบนี้ แล้วก็ชุดสุดท้าย ชุดที่ 10 ชุดที่ 10 นี้ก็จะเป็นชุดนั่นแหละ ชับชาย ห้าคู่ไปได้ อันนี้หมอยอดเดช หมอยอดเดชมีลูกนะจ๊ะ นี่ดูลูก นี่หมอยอดเดชหนึ่ง หลวงปู่ทิม นี่หลวงปู่ทิมสอง แล้วก็นางมณโฑ นี่นางมณโฑสาม ชุดนี้ชุดที่ 10 ป้าอ้อยขอที่ 330 บาท ชุดที่ 10 ชุดที่ 10 เท่ากับ 330 บาท เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนสีสวยๆ บอนสีเป็นชุด เอามาแบ่งปันให้พี่ป้าน้าอากันเนาะ ใครคนไหนสนใจอยากได้ชุดไหนก็สามารถโทรหาป้าอ้อยได้ โทรหรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ยังส่งบอนสีให้พี่ป้าน้าอาทุกวันเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่ามันในนี่ มันอาจจะช้าไปนิดนึง ป้าอ้อยก็ต้องขอโทษด้วย เพราะเมื่อวันเสาร์อะป้าอ้อยไม่ได้ส่ง ไม่มีลัง ไปหาลัง วันอาทิตย์เขาหยุดไปรษณีย์ มันก็เลยค้างอยู่ 2 วัน แต่ตอนนี้เริ่มไล่ทันแหละ พอเริ่มไล่ทันก็เริ่มจะไอ้นี่แล้วจ้ะ เดี๋ยว ก็ได้แหละค่อยๆเรื่อยๆเนาะไม่ว่ากันนะจ๊ะป้าอ้อยก็ส่งให้เหมือนเดิมเอาละจ๊ะ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าจ๊ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคน ขอบคุณเพื่อนใหม่ทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า